ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็ พาท่านผู้ชมมาที่ศาลหลวงปู่พาดงขวางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลังจากที่หาน้องพอดมานะคะเมื่อกี้ก็เลยแวะมาผ่านมาก็เลยว่า สิเขามาไหว้ปู่พานะคะขอพรโชคลาภนะคะท่านผู้ชมมากูเทือบ่เห็นคนไหม
ขาย ศาลปู่ผ้าดงขวางนะครับ
อ๋อหนูก็มาแก้เพิ่งมาแก้อะค่ะ
มาแต่ใส่ค่ะขออนุญาตถามเนี่ย
หนูมาจากบ้านห้วยตูมเนี่ยจ้ะ
ห้วยตูมอ้อน
จ้ะ
จากบ้านห้วยตูมใกล้ๆเนี่ยบอก
เข้าไปดีนะบ่
จ้ะ จ้ะ
อันบ้านอีหยังก่อนนี่ บ้านยายเน่าสุหยัง
บ้านยังคือบ้านไก่บ้านแหลกบ้านนะครับ
บ้านอีหยังก็บ้าน
ไอ้ บ้านน้ำบุญ
อ๋อบ้านน้ำบุญเข้าไปในห้วยตูมแม่นบ่
โอ้บ้านน้ำบุญ
จ้ะเข้าไปข้างในเนี่ยจ้ะ
อ๋อผ่านน้ำบุญก่อนใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ มาแก้บนเอาแสดงว่าโชคดีบ่คะงวดว่างหัน
จ้ะก็หนูขับรถผ่านแล้วหนูก็เลยบนไว้
อ๋อ
ถ้าหนูว่าถ้าหนูได้ตามที่หนูขอแล้วหนูจะเอาไก่มาถวายแก
อ๋อมาแก้บน
อ๋อ
ก็เลยได้ค่ะ
เหรอครับ
ขออนุญาตทายซะก่อนเด้อขอตื่นเต้นนะเจ้า
<laughs>
<laughs> คอยกับมาไหวคนเตืออยู่แต่ยังบ่มีโชคกันไหม
เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
หนูคนสุรินทร์จ้ะ
อ๋อเป็นคนสุรินทร์
เอาเหรอ
ค่ะ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชมป้าคนคือโชคดีแท้ แสดงว่า อันมาบ่อยบ่ค่ะ
หนูขับรถผ่านแล้วหนูก็ไหว้แกทุกวันแต่หนูไม่เคยขอแต่งวดเมื่อกี้หนูขอแกไงขอในใจไว้ว่าถ้าหนูได้ตามที่หนูขอหนูก็จะมาแก้หนูก็ได้
อ๋อครับ ครับ
หนูก็เลยมาแก้
อ๋อ
ปู่ได้เข้าฝันไหม
ไม่
ไม่ได้เข้าฝันแต่ซื้อไปเลยแต่โชคดีครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ว่าจุดธูปหรือว่าขอ
ไม่
แต่ว่าคือ
เราขับรถผ่านแล้วเราก็ยกมือไหว้แล้วเราอธิษฐานในใจเรา
มือไหว้ ว่า
ว่าให้ได้ตามที่เราขอก็ได้
โชคดีล่างหรือบนคะ
ล่างค่ะ
ได้เลขล่าง45บ่
จ้ะได้ 45
โอ้เป็นลอตเตอรี่บ่
ไม่ไอ
โอ้โชคดีโอ้ดีใจด้วยเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภวันนี้ก็เลยมาแก้บนบ่คะ
จ้า จ้า จ้า
ได้อะไรมาแก้บนนะครับ ได้อะไรมาแก้ได้ไก่เหรอครับ
ไก่
อ๋อคนใดไกล
คู่ไหนครับเนี่ย
คู่ข้างอยู่ข้างในอะค่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนนั่นเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ยเอาคือเอาธูปให้เพิ่นจุดเนี่ยเธอเข้าได้สุกน้องเพิ่นธูปเสียงไทยไหม
เออให้คนจุดให้เนาะคนมีโชคเนาะ
อันจุดธูปเสียงไทยให้ได้อยู่บ่ เอาให้เจ้าผู้มีโศก พอดีละเอาน้ำมาเพิ่นได้ไกลเฮาได้น้ำเดี๋ยวน้ำขวดนี้บ่แม่นเนี่ย พี่ขวด3 คนบ่ พ่อแม่ลูกบ่ค่ะอันนี้ลูกสาวบ่ เรียนอยู่ไสลูก
เรียนอยู่เทคนิค
เรียนอยู่เทคนิคแล้วเหรอ อ๋อนะคะเทคนิคใส่ลูกกาฬสินธุ์เท่าไหร่บ่ เทคนิคกาฬสินธุ์มณีผ่าน พ่อกับแม่มาแก้บนบ่ลูก เอาท่านผู้ชมนะคะปกติอัน มาแต่ย่ำกลางเว้นมื้อนี้พอดีไปหาน้องพอดมาน้องพอดเพิ่นบอกอะหาซีซีหาแต่งวดที่แล้วพุ่นนะคะ มันมาออกงวดนี้นะคะ ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์มาด้วยแต่ว่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่ ศาลหลวงปู่พาดงขวาง เอาสาธุเด้อปูนะคะมื้อนี้ลูกหลานผ่านมากับมากราบมาไหว้ขอพรโชคลาภกับปูผ้าดงขวางนะคะ มื้อนี้เจอ คุณแม่นะคะ คุณแม่ชื่อว่าจะไดก็ลูก แม่หยัง แม่หยัง อ๋อแม่อ้อยนะคะท่านผู้ชม เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นบ่เคยขอจากเธอมีเธอนี่แหละเพิ่นขอเพิ่นบ่ เพิ่นก็เลยโชคดีนะคะแอดมินก็เลยได้จังหวะพอดีเลย ผ่านมา ไหว้ปูก็เลย เดี๋ยวเพิ่นจุดธูปเดี๋ยวสิทายท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ ว่าได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนค่ะ เพิ่นมาเพิ่นกะ เอา ไก่บ่ไก่ด้วยเนาะลูกเนาะ ไก่มีแต่ไก่อย่างเดียวบ่ ฮะ แม่อ้อยมีอันมื้อนี้เอาไก่อย่างเดียวบ่ให้หยังมาแน่มื้อนี้ มาแก้บน
หนูได้ไก่อย่างเดียวแล้วก็น้าบอกว่าให้เอาเหล้า
อ๋อเราหายไก่โตบ่
แล้วก็
จ้ะโอ้เราหายไก่โตนะคะท่านผู้ชม จุดธูปแล้วมันบอกค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิรอลุ้นโชคกับอันเพิ่นเด้อท่านผู้ชม พอดีได้จังหวะนะคะปูผ้าเพิ่นกับสิบ่หายเฮาอยู่บ่งวดนี่ เอารอลุ้นรอลุ้น ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะน้าอ้อยนะคะเพิ่นกะ มีโชคลาภเคยถูก11งวดซ้อนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเพิ่นบอกว่าผ่านมากะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับ
กำลังรอตัวเลขจากตัวเลขถูกนะครับเนาะ
ปู่พาดงขวางนะคะท่านผู้ชมบัดนี้เพิ่นก็โชคดีนะคะเพิ่นก็เลย
โอ้ไก่ปูใหม่นี่บ่ครับ
เอาเหล้าไหไก่โตนะคะมา
คู่นี้นะครับเนาะ
มาเขามาลุ้นน้ำกัน
แก้บนนะคะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ถือว่าโชค
ไก่ตัวใหม่
เขามากับเขามาลุ้น
ดีก็เลยว่าสิให้
ผู้โชคดีนะครับ
น้ำกัน
ได้นำไก่มาแก้บนกับปู่พาดงขวางนะครับ
เพิ่น จุดธูปนะคะเฮาก็สิได้ตัวเลขโชคลาภนำเพิ่นนะคะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ก็
ไก่ชนงามๆเนาะครับเอาไก่มาแก้บน
ท่านผู้ชมก็มาติดตามรับชมนำกันเนาะค่ะเนาะว่าสิได้ตัวใดเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเห็นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ตัวแรกมองไกลๆเป็นเลข 3เนี่ย แม่นบ่
น่าจะเป็นเลข3นะคะ
เลข3ใช่ไหม
3 กับ 8
สามครับ
ตัวที่ 2 กำลังสิโผล่นะคะเดี๋ยวรอ
มันตัวเดียวกันนะ
เลข 3กับ 8ใช่ไหม
ลุ้นนำกันนะคะว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่
เลขสามครับ
ไม่3กับ8แหวกแง่หนึ่งก็8 3 8ก็ได้เด้
3ก็ได้8ก็ได้นะ
เขาก็เปิดไก่ เฮ็ดขากล้องไก่ให้เราเห็น
เป็นเลขยัง
เลข5บ่นะ
35ว่ะ
เลขหยังอะ เห็นบ่ เลขอะไร เอาเบิ่งไปด้วย
หยัง ตัวใดค่ะ
ห้านั่น
หาเนาะ
เลขห้าใช่ไหม
อืม ห้า
เป็นเลขหาเนาะ
อืม
ค่ะ
ห้า มันเป็นห้า
ตัวที่สองเป็นห้าแต่ว่ามันขาดหายนิดหน่อยเนาะหมอแม่นเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สาม โอ้ยยังไหลเลย <laughs> นักแบดคอย
นะครับ
แถวตลาดงัวออกไปพุ่นบ่
ครับนั่นแหละเลยตลาดงัวไปนั่นนะครับ
อืม
ผมว่าลูกหลานนี่พวกบ่ฮู้จักคือเก่ายายเน่ายายตานี่ไหมครับ
บ้านตูม
ครับ
มาซิด
นาชิดนี่ไหมครับ ตาชิดยายเน่า
เจ้าบ่จักดอกคนละบาทเนาะ
มันคนละหมู่บ้านครับ
อืม
อยู่ทางขายตรงที่เขาขายแต่ก่อนเขาเจ้าขายอาหารนั่น
แต่ว่าตัวแรกเป็นเลขสามแม่นบ่
สามตัวสองเลขหาเนาะ
จ้ะ
ตัวที่สองเป็นเลขห้าเนาะ
เจ้าก็ไกลไปไกลมาตลอด
ก็เลขสวยอยู่
จ้ะหนูก็ผ่านทุกวันเพราะว่า
โอ
ก็บา
้
หนูไปทำงาน
นผ่านบ้าน
งานเฮ็ดงานทุกมื้อครับ
อยู่ในเมือง
เจ้าทำงานในกาฬสินธุ์บ่
จ้ะ
ครับแต่ว่าผมจะย้ายไปแล้วผมจะย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์ครับ
เจ้าสิอยู่กาฬสินธุ์เฮ็ดงานอิหยังค่ะ
ขายของซอยเพิ่นครับ พอดีผมปลูกบ้านอยู่พุ่นอยู่บ้านแถวบ้านดงปอ
อยู่ กาฬสินธุ์บ่
ครับผมเป็นคนบ้านดงปอ
โอ้
บ้านพ่ออยู่นี่บ้านแม่อยู่ดงปอครับ
โอ้ค่ะ ใส่งานหนักโทรศัพท์มันฮ้อนตัวนี้ อ่ะ ใจเย็นๆอีกตัวหนึ่ง รอก่อนแป๊บนึง
แต่สามอ่ะสวยไม่สามก็แปด
บอก ในใจมักตัวใดล่ะบ่ค่ะ งวดนี้
ในใจหนูชอบ85
ในใจชอบ85บ่
อืมในใจชอบแปด
ในใจชอบ85ยุ่ง ยุ่งหลาย
ออกแต่เป็นเลขตังค์นะ 85
เนาะ แม่นบ่
อืม
85 บ่ในใจชอบ 85 ปกติคือบ่เคยจุดธูปสิ
จุดยาให้พ่อใหญ่สูบก่อน จุดยาให้ปูสูบก่อน
อืม
แม่นบ่
ไม่เคย
ตามจริงผมว่าจะมาตั้งแต่มื้อสองมื้อแล้วมา
ค่ะ
พอดีมันบ่ว่าง
โอ้คือจังหวะดีแต่เนาะตรงกันกับเจ้าเลย
ก็เลยมาได้มามื้อนี้
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามีคนถือดูเถอะเด้แต่ว่าบ่ข่อยมามีแต่สุย ท่านนี่เคยถือแต่ว่าพี่สาวผมเคยถือพี่สาวพี่เขย
อืม
จ้ะ
ซุมหน้าสาวคนอื่นถือมาหลายพี่น้องอะแต่เหลือแต่หมู่ข่อยนี่แหละ
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นนี่11งวดต่อกันเคยถือมาครับติดต่อกันเลยครับแต่ว่าถือบ่หลายดอก
เจ้าน่ะ 11 งวดเลยนะ
แม่นครับ
ปูสูบยาเด้อปู
แต่ว่าอยู่กรุงเทพเด้ถือแต่อยู่กรุงเทพ
ร้านต่อยาให้สูบแล้ว
แสดงว่าเรากับคนมีเส้นมีโชคเนาะ
อุ้ยเขามาโชคดีนะครับ เขามาโชคดีแท้11 งวด
ถือบ่หลายหรอกแต่ว่า11งวดบ่เคยมีเลยครับติดต่อกันเลย
ครับ แม่น
ติดต่อกันเลย11 งวด
แม่นบ่ขาดแม้แต่งวดเดียวเลย
โอ้แต่แสดงว่าเพิ่นมีโชคมีดวง
ซื้อว่าจะได้ก่อนนะอ้อยมันบ่
จ้ะ
อ๋อเออนะอ้อยเนาะท่านผู้ชม
อ๋อ เพิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ดีใจน้ำเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
บ้านเกิดอยู่สุรินทร์บ่ครับ
จ้ะบ้านเกิดอยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
อีหยังวะนี่ เบิ่งกันดู
ห้า
ตัวอันเลขเบิ้ลบ่นี่
อืม355
เป็น 355นะครับเนาะ
355 หรือว่า855บ่ฮะ
355ไม่355ก็855แต่ดูข้างบนดูเหมือนเป็นแปด
เนาะ
เพราะว่ามันตวัดมัน
มันโค้งตวัดหน่อยๆสิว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 โค้งมาสิเนาะ
มัน แมน ไม่855ก็355นี่แหละอ่ะ
เจ้าก็บอกปู่เอาเด้อถ้าเจ้าอันเพิ่นเอ็นดูเจ้า
โอ้
ฮะตัวได้พี่
ห้าข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ
ฮะ
ห้าข้างล่างอ่ะสวย
เบิ่งเลย
เด่นชัดเลยป่ะครับเด่นชัดนะ
แมน ในตัวนั้นอ่ะชัดอยู่ในตัวกล้องไม่เท่าไหร่แต่ตัวข้างล่างอ่ะชัด
อ๋อครับที่มองด้วยตาเปล่านะ
ใช่ไหม
จ้ะหนูว่าข้างล่างอ่ะชัดเลขห้านะ
เอาเบิ่ง เห็นบ่ เอาคุณพ่อเบิ่ง
อืม แมน
แม่อ้อยเพิ่นเห็นอ่ะเจ้าเข้าไปเบิ่งเอาเข้าไปเบิ่ง
ดูข้างในไหนดี
ฮะเป็นจังได ตัวใด
ตัวกลางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ข้างบนกับข้างล่างอ่ะชัดมากเลย
ครับ ใครวะ
3 3 8 3 3 5 5 3 3 8 5
นั่นแหละข้างบนกับข้างล่างอะชัดตรงกลางไม่เท่าไหร่
ครับ
355 ว่าติ
ใช่ใช่ครับ สามบนนี้ชัดเจนเลขห้าชัดเจน
55 นี่ชัดแม่นบ่
อืม มันชัด
ครับ
แต่ตรงกลางอ่ะไม่ค่อยชัด
ตรงกลางบ่ชัดเลยแม่นบ่
ตรงกลางไม่ค่อยชัด
ไม่ดู
ปูเพิ่นก็สิอัน
เลขสามบนนะชัดเลขห้าล่างนะชัด
ให้คือเก่านี่ล่ะเนาะงวดนี้เนาะ
แต่ลุกอีกอย่างก็เหมือนแปดนะ
ครับ
ดูเหมือนแปดคล้ายๆแปด
คล้ายคล้ายแปดคล้ายๆหก ตรงกลางเนาะ
อืม
ค่ะเอาเมื่อกี้จะบอกว่าสอบ8หารบ่ส่วนตัว
อืม มันชอบ 85 ส่วนตัว
เอามาจุดธูปก็ได้8หาคือเก่าบ่
อืมแต่ข้างบนดูเหมือนมันเป็นแปด
คล้ายๆแปดใช่ไหม
ค่ะ
อืมคล้ายๆแปด้
โอ
แต่ใจน้อยชอบ85
ครับ
คิดว่ามองเป็นเห็นเป็นเลข8ใช่ไหม
ใช่หนูว่าแปด
ที่เรามองไป3แต่คุณเห็นเป็นเลข8ใช่ไหม
อืม หนูว่ามันแปดเพราะว่ามันตวัดคล้ายๆแปด้
โอ เอาเจ้าเห็นตัวใดเจ้าอะพ่อบ้านไปเบิ่งให้แน่
เอาเข้าบ้าน
ไอ้เพิ่นเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ยเอา หลายคนหลายมองหลายตาอาจจะ
เที่ยวไปดู แต่ผมเห็นนะจะเป็น35
อืม
ไม่งั้นก็385ที่ผมเห็นนะ
นั่นแหละแต่ตรงกลางมันไม่ชัดไง
ครับ แต่ข้างบนนะ3นะชัดเจนนะ
ค่ะ โอ้คือซองคักซองแหน่แต่เนาะเห็นคักแต่เนาะ
ตรงกลางที่เป็นแปดเลย
เพิ่น
ครับ
น่ะเห็นไหม
ผมเอาว่า 8นะ
ครับ
385
แสดงว่าเพิ่น โตใดค่ะ เจ้าหวะ
ผมว่าน่าจะ385ครับ
385นะครับเนาะ
ครับ
เจ้าเห็น385
ครับ
โอ้ค่ะแม่บ้านเพิ่นเห็น855เนาะ85มันบ่ เจ้าเห็น385มันตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะนะ
ครับ
เนาะ ป้าอาท่านผู้ชมปูเพิ่นคือสิหายแล้วล่ะ
ให้โชคงานอีกเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับครับโชคมันมา
11 งวดว่าติ
เคยถืออยู่กรุงเทพมากครับ
ป้าปกติเสียงโชคตลอดบ่นี่
จ้ะ
ครับ
อู้ขอเบอร์โทรนำได้อยู่บ่อันคุณอันนาอ้อย ถามเบิ่งซื่อๆดอกว่าวางวดนี่ซื้อตัวใดจังซี่นะเธอได้แบ่งปัน แฟนคลับเธอโทรไปถามสินะถือผิดบ่ว่ากันเด้อเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เจอ น้าอ้อยนะคะก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่ ปูผ้าดงขวางให้เฮานะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีไผโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮาอาจจะได้ทำบุญกับเพิ่นเฮาอาจจะได้ ซื้อไฟพลังงานแสงอาทิตย์มาให้ปู่เพิ่นก็ได้นะคะท่านผู้ชม เอาขอให้โชคดีสุขูสุขคนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เจ๊ตังน้ำนะคะ แล้วก็ขอให้น้าอ้อยเพิ่นโชคโชคมันหมานคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ